ในวันนี้สถาบันจิตวิทยาความมั่นคง สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ โดยพลตรีชยุตราเสริมสุข ผู้อำนวยการสถาบันจิตวิทยาความมั่นคง ได้มีกุศลเจตนาปรารภนำพาคณะผู้บังคับบัญชาและกำลังพล ประกอบพิธีทำบุญ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาสถาบันจิตวิทยาความมั่นคง ครบรอบ 69 ปี ซึ่งในเบื้องต้นได้ประกอบพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียนเชิญผู้ร่วมพิธีได้น้อมประนมมือบูชาพระรัตนตรัย อนาถายะ ติสรเนนะสหปัญจ
Vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati, chuddho apetaviññāṇo.
Paññā.
Mena suvatthi hotu sabbadā. Namo tassa te jayaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ.
Idaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā.
Sabbarogo.